มาเรียหลายกล้องมากไม่รู้จะมองกล้องไหน
มาเรียงง
มาเรีย
ขอกล้องนี้หน่อยจ้า
มาเรียชูกระเป๋าด้วยค่ะ
นี่มาเรียก็บอกมาเรียบอกว่ามาเรียก็มีแวะมีกล้องเหมือนกัน
กล้องเหมือนกันใหญ่ด้วย
กล้องใหญ่มาก คิดถึงพี่สนไหมลูก
นี่
ไงล่ะ ยอมได้ที่ไหน
กล้องนี้ด้วยค่ะพี่น้องมาเรียจ๋า มาเรียกล้องนี้ จ้า นะคะ
นี่ยังไม่ได้เลย
ฟันขึ้นแล้วเหรอลูก
มันขึ้นแล้ว
ปันปอม
อ้าว
น้องมาเรียจ๋ากล้องนี้ให้พี่หน่อย
มาเรียกล้องนี้ด้วยค่ะ
กล้องนี้หน่อย
ไม่เอา
ฟันขึ้นแล้ว อ้าวเหรอ
ขอบคุณค่ะ
มาเรียจ๋า สนไรละสนไร ระหว่างที่ทุกคนกำลังแบบว่า
มองกล้องก่อนมองกล้องก่อนมองถ่ายรูปก่อน
แฟนเรียกค่ะ
ฮะ
แฟนเรียกข้างหลังข้างหลัง
อ้าวแฟนออกมาอยู่แล้วลูกไง
นี่ชื่อพี่ปั๊มนะครับ
สวัสดีครับลูก ไอ้ตัวสวัสดีค่ะครับ
เออสวัสดีค่ะลูกน้อง
อันไหนใคร
ทักทายหน่อยทักทายแฟนคลับ
ใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้หญิงใครเป็นพ่อเป็น
ไลฟ์ไลฟ์
ไม่ได้
แม่
วันนี้
ใครเป็นพ่อเป็นแม่
น้องมาเรียมาเยี่ยมที่ร้านนะครับ
ต้องไป หลังบ้านอะไรอย่างงี้
มองก่อนถ่ายรูปต่อถ่ายรูปต่อ ให้ดูบรรยากาศเฉยๆเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ไลฟ์อยู่
ไลฟ์ด้วยดิเห็นหน้าดิส่งมาดิ
บ๊ายบาย
ตาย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 